ความ ไอ้สัตว์
เฮ้ยเอ้าเชี่ย
ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ ไปโซล่าไปโซล่า
เฮ้ยเป็นโนเป็นโนเป็นโน เป็นโนรีโหลดตรงเลยสวย
โซล่าโซล่าโซล่า
เบสเบสเบส
ไม่โน่อะ
น่าจะเบสเบสเบส เบสไม่เบสก็โซลาเบสชิดเตียง
เดี๋ยวห้อง
เบสหลังเตียง วิ่งไปโซลา
เจ็บเจ็บเจ็บหน้าห้องโซล่า แวนจังวะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเองเดี๋ยวเอง
มันเปิดซอฟต์บอลเลย
Ninety clear.
อยู่ตายแล้ว ความแตกแล้ว ขาประตู ล็อกเบรกอยู่ ซีซีตัวหนึ่งครับวอ
หาบอลตาย
ความเบรกอยู่
ครับตามมาหนึ่ง
อ๋อ
ซักผ้าซักผ้าอยู่หนึ่ง
โอ้ย
กลับขึ้นไปต่อ
อิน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 
ดับดับฮอลเวย์ดอเว้ย ตายตายตาย ห้องเล็กก็เล็ก
ความ
เห็นพี่เห็น
ยาวไหวบ้าง
ไม่ไหววะเฮียมันลงติดแฟลช
ต่อต่อ
เออ เองเหรอ
ไปเลย น่าอยู่ท็อปเวทป่ะ
ลองมันเล็งพิกเจอร์ ยาก ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไม่ไม่ยังอยู่ สวย
ตาย
ไม่ระบายแล้วก็แล้วตายไม่รู้ ก็แตกแล้ว
จะได้โดนแบบ
อยู่อยู่ฮุก้าพี่ตายประตู
มุดกลับโรเทตไปกี่
ทางใหญ่ตาย
บิลเลียนตัวหนึ่งแล้วก็แจกันตัวหนึ่ง
ไปกันตาย
บิลเลียนตัวหนึ่งกี่หลังบาร์บิลเลียน
What the fuck กีตาร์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 วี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 
โอ้ยบิลเลียนบิลเลียน
บีตายบีตาย
บิลเลียนตัวท้ายบิลเลียนบิลเลียนบิลเลียน
โรเทตโรเทตแผ่นเดียว
เออ ไม่ยิงไม่โดนเลยเหรอ
ของบูตายแล้ว
เดี๋ยวล็อกรถเทรดบูให้ล็อกรถเทรดบูยาว ล็อกให้ยาวๆเลย
เอาพี่นะกลัวเหี้ย กูกลัว
ตายแล้วตายแล้ว
หน้าต่างเราพี่
ไม่ไม่ไม่รู้อะนอกล็อบบี้ปะเนี่ย
โรตาตาย
ผมที่สิ่งอยู่หน้าผมตัวนึง
ตั้งไงหน
ตายตาย
บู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 ขึ้น ทับบูทับบูทับบู
อ๋อเฮ้ยรู้เรื่อง
เอาบูกันหน้าต่างไรบ้าเล็ก โอ้ยอยู่ไรบ้าเข้าโลห้าสิบอะ
สบายเข้า
ทับบูกับประตูใหญ่ ใหญ่ปิงสอง
เอาดำดำมาแล้วพี่
ผิด
ปิดปิดเป็นโน
เพื่อนเล็งฮอดำ
มันล็อกมันล็อกมันล็อก
ตัวตัวเลือดเต็มเลย
อยู่ปั้นอยู่ปั้น
ล้มล้มล้ม มันล้มแล้ว
อืม
โลโลโลเอสโตแตก บอสอยู่โทฟี่หลังบอมพีคประตูเดดรูม
เอาลูกปั้นอีกตัวซ้ายลูกปั้นซ้าย
แล้วก็แลนดิ้ง
ออกไปเลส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 ล่าสุดเข้าหัวหมอหัว เออ เออ
อ้าวมิ่งยังวะ แลนดิ้งที่ประตูขวาขวาประตูข้างหลังข้างหลัง
ตัวนี้ตาย อ่ะ เฮ้ย
โอ้โห
นะครับ
อันเดอร์เบิร์ดอันเดอร์เบิร์ด
อ๋อมีทันเดอร์เบิร์ดเหรอ เฮ้ยล่างมี
สบายเมน ตายแล้ว
ต่อต่อต่อ เฮ้ยลาเบอรี่ลาเบอรี่
บุ เดบรี บาร์ข้างล่างตัวนึง
ผมมีกล้องล่างเมนอยู่เล่นเล่นไปเล่นไป มีกล้องมีกล้องเลสกล้องเมนขึ้นเมน
เลส
เออเฮ้ยใจเย็นนุ่มๆใจเย็นนุ่มๆกระสุนหมดเลย
โอ้โอ้
เหี้ย
แฟงได้ปะผมแฟงได้ปะ
ได้ยิน
ปิงตีมันได้ปะ
เอ้ยมีแมปอีกตัวนึงห้องแมป
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
สองตัว
What ปิง
เมย์ตัวเมย์ตัว
ตัวท้ายของขวาล่าง ขวาล่างหลังกระถางต้นไม้ดีฟอลต์อ่ะ
ยีเกอร์ป่าประตูล้มล้มยีเกอร์ล้มล้มปิงสาม
โอ้ดูประตู สองตัวประตู ประตูสองตัว
โอ้โหไม่ตาย
อยู่แมปตัวหนึ่ง เฮ้ยแจ็คเกอร์พิก แมปประตูแมปประตูแมปพี่เกตเปิดได้
ครับ เกตห้าสิบห้องน้ำ ห้องนอนสองตัวห้องน้ำตัวนึง
อย่าใครดูจอไหม
ดูอยู่ดูอยู่
เออ
ผมดูจอจากแลนดิ้งอยู่เอ้ยเหมือนซัดซัดพึ่งดันเข้ามาสเลด สวย
ห้องน้ำตัวไหน
สวย
ไปที่ใต้เลย
ไอ้หน้า
วันเนตีนิก
หน้าประตูหน้าประตูเวเตอร์
เรียนตัว
แมปแมปเข้าแล้วไอ้หน้า ต่อต่อสุดท้าย
น่าจะเมน
เฮ้ยเลดเลด
เล่นเล่นเล่น
เลย
Mouse and keyboard. It's gonna be a lot.
เฮ้ย in workshop in workshop slash ไอ้เหี้ยสเลดอยู่ใน workshop แล้ว หลัง workshop
แล้วเข้าไปไงวะ
ไม่รู้ดิ หลัง เก็บฮิว เลย ตัวนี้อยู่ข้างบนเพื่อน ตัวนี้อยู่หน้าจอโมลีล่าสุด มันเข้าไปไงวะ
User joined your channel.
อ่า สวัสดีครับ ก็เห็นมีคนถามมาว่าพี่ setting อะไรครับ ถ้าจะให้ผมบอกหมดก็คงจะวุ่นวายน่าดูนะครับ ทีนี้ก็เลยทำเป็นคลิปมาให้ชมกันเลยนะครับนะ ทีนี้ก็เปิดดูกันง่ายๆเลยนะครับ สิ่งที่ผมปรับก็จะมีประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ General นะครับ ต่อไปที่ H U D นะครับ ซึ่งก็ค่อยเลื่อนลงมานี่ หน้านี้หนึ่งแล้ว ลงมาเกี่ยวกับ Equipment แล้วก็ Player Status นะ ลงมาต่อกันที่ Reminder นะ ลงมาต่อกันที่ Reticle ต่อมาไปที่ Audio นะฮะ Audio ซึ่งเราก็จะไม่ปรับเสียงดังมาก เพราะว่าเสียงหูฟังมันดังอยู่แล้วนะ ทีนี้ Audio ก็จะมีแค่นี้ ถ้าดูไม่ทันให้กด Pause และ Play เอานะ ถ้าใครตามไม่ทันนะ มัน YouTube มันกด Pause ได้นะ ทีนี้มาที่ Display นะ Display เนี่ยเราต้องการ refresh rate ที่มันสูงๆนะ ซึ่งเราใช้จอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ส่วนอัตราภาพอัตราส่วนภาพก็จะเป็นที่ สี่ต่อสาม นะ เดิมๆมันคือ สิบหกต่อเก้า Field of View อยู่ที่ เก้าสิบ นะ เพื่อที่มุมมองที่จะกว้างขวางกว่าเดิมนะครับ ที่เหลือก็ปรับตามกันดูนะครับ ต่อไปที่กราฟิกนะฮะ เราจะเน้นไปที่ Low ทุกอย่าง สำหรับบางคนนะ อาจจะเปิด Shadow Quality ไว้ที่ Medium ก็ได้ แต่ผมมองว่ามันกินสเปคคอมเกินไปนะ ทุกอย่างก็จะเป็น Low พอเลื่อนลงมาก็จบอย่างนี้ ที่สำคัญนะฮะ ถ้าคุณปรับ Low ทุกอย่างนะ Anti Aliasing เนี่ย ต้องปรับเป็น เอฟ เอ็กซ์ เอ นะ ไม่งั้นภาพไม่คมนะครับ ต่อไปที่ Control Control ไม่มีอะไรมาก ดูแค่นี้พอ สองอย่าง Mouse Sensitivity ต่อมาที่ Mouse เอ ดี เอส นะ จุดที่สำคัญคือตรงนี้นะครับ อันนี้จะปรับตามไม่ปรับตามแล้วแต่นะ แต่แต่อันนี้คือมาถ่ายให้ดูนะ เลื่อนลงมานะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ คือส่วนตรงนี้มันแทบจะ default เลย คือคุณไม่ต้องปรับอะไรเลย อย่างที่ผมบอกคือที่สำคัญคือดูแค่ตรงเซนส์แค่สองจุดพอนะ ประมาณนี้ถ้าไม่ทันคือไปกดกด pause ดูเอานะ อันนี้คือ privacy ตามด้วย accessibility accessibility เนี่ย ผมจะใช้เป้าในการเล็งเนี่ย เป็นเสียง เป็น เป็น เป็นสีเขียวเหลืองอ่อน ซึ่งอันนี้คุณจะปรับสีอะไรก็แล้วแต่คุณ จะสีรุ้งสีอะไรก็แล้วแต่ นะฮะ เพียงเท่านี้แหละครับ setting ของผมก็มีแค่นี้ ถ้าใครดูตรงไหนไม่ทันให้กด pause เอา หรือกดย้อนกลับไปดูนะ เข้าใจตรงกันนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมทำคลิปเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยอะ กด Subscribe เป็นกำลัง เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย โอเค ขอบคุณครับ